เราต้องช่วยเขา อืม แย่แล้วเราสู้ไม่ได้เลย แกมันกระจอกราชาอะไรกันวะลูกก็โดนชาวไซย่าจัดการแล้วเดี๋ยวแกก็จะตามไป ฉันอาจจะไม่มีพลังพอจะฆ่าแกแต่แกไม่มีทางหนีการระเบิดของดาวดวงนี้พ้นแน่ ไม่นะแบบนี้ยิ่งแย่กว่าอีกอ้า อะไรนะเขาส่งมันกลับไปได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเขาเขาช่วยโลกเอาไว้ ไอเศษขี้เอ้ย โกคูดูเหมือนหมอนั่นจะกลัวจริงๆจากการโจมตีเมื่อกี้เราน่าจะเล่นงานเขาได้จำตอนราดิษได้ไหม ฉันพอจะถ่วงเวลาไว้ได้ก็แค่หวังว่าคราวนี้มันจะจบไม่เหมือนตอนนั้น ฉันจะไม่ตะโกนแบบเบจิต้าเขาจะได้ไม่ทันรู้ตัวการต่อสู้ยังไม่จบ ย่า คิดจะหนีหรือไง คิดว่าฉันไม่เห็นเพื่อนแกกำลังชาร์จพลังด้วยนิ้วแตะหน้าผากหรือไง